สวัสดีครับ พบกับผม Paradorn Tag Shinjuku Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวตัว กริ่งไร้สายนะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ต้องเดินสายไฟนะครับ จะใช้เป็นระบบ wireless นะครับ แล้วก็ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาที่ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ของแบรนด์ CCS นะครับ ตัวนี้ผมซื้อที่ Official Shop ก็ในส่วนของตัวระยะสัญญาณ ได้ไกลถึงประมาณ หกสิบ เมตร ก็มีติดตั้งง่ายนะครับ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนเสียงได้ประมาณ ห้าสิบแปด เสียง แล้วก็มีลำโพงในตัว ก็เดี๋ยวมา unbox ด้วยกันว่าด้านใน มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัว รับสัญญาณเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นสีขาวดำนะครับที่ผมซื้อมา แล้วก็จะมีเป็นเหมือนกาวสองหน้า ครับ ก็จะมีตัวสติกเกอร์ ก็ในส่วนของกาวสองหน้าตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับแปะกับตัว ปุ่มกดกริ่งนะครับ แกะออกได้เลยนะครับ แล้วก็ แปะเข้าที่ด้านหลังตัวนี้ของกริ่งนะครับ มีไฟสี มีไฟ status ขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินเวลากดนะครับ เดี๋ยวผมลองไปเสียบปลั๊กแล้วก็ลองกดดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เสียบ ตัวนี้เข้าไปที่ปลั๊ก ในเวลากดก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม เสียงว่าจะได้เสียงอะไรบ้าง
ผมชอบเสียงนี้นะครับ มันก็จะมีประมาณห้าสิบกว่าเสียงนะครับ กดปุ่มนี้ได้เลย
ส่วนตัวระดับเสียงก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ ก็จะมีเสียงอยู่สี่ระดับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปิดเสียงนะครับ เอาไว้สำหรับกดเวลากลางคืนอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ให้เสียงมันรบกวนนะครับ ถ้าให้เสียงกลับมาก็กดปุ่มนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็ในส่วนของปลั๊กผมก็จะกดเสียบไว้นะครับ เดี๋ยวผมลอง ไปอยู่หน้าบ้านว่ามันจะได้ยินเสียงหรือเปล่า โอเคครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยนะครับ ผมเดินไป แบบ เกือบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เมตร ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ